สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ย่าจ๋าจะ พามาดูอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้ข้างข้างบ้านย่าจ๋าอันนี้บ้านย่าจ๋านะคะ อันนี้บ้านเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นซอกเอ่อ หมู่บ้านนี้เขาดีอย่างค่ะทาวน์เฮาส์ก็จริงนะคะ แต่ว่ากำแพงบ้านเขาจะไม่ติดกันนะคะ มันจะเดินได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ เอ่อ เก้าสิบเซน แปดสิบเก้าสิบเซนหรือว่าเมตรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ตรงเนี้ย อ่าเนี่ยค่ะ อันนี้บ้านเพื่อนบ้านนะคะ บ้านเพื่อนบ้าน อันนี้บ้านยายจ๋า ก็จะเดินได้ทะลุไปยันหลังบ้านเลยค่ะ ยายจ๋าจะพามาดูอะไรสักอย่างหนึ่ง ยายจ๋าจะขอเตือนไว้เลยนะคะว่าถ้าบ้านไหนที่มีต้นไม้ต้นกาฝากเขาขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้ถ้าเจอนะคะ ให้ถอนตั้งแต่ตอนเล็กๆเลย เพราะถ้าเขาโตแล้วแบบยากมากค่ะ แล้วรากเขาจะชอนชัยตามซอกปูน ที่แตก เนี่ยค่ะ แล้วก็จะทำความเสียหายให้ตัวบ้านเรา อันนี้เนี่ยเนี่ยค่ะรากเขา รากเขาจะฝังมาตามแนวแนวปูนนี่เลยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรากที่แบบเขาหากินเก่งมากค่ะ พวกกาฝากพวกเนี้ย ตัดให้มันสิ้นซากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเจอต้นเล็กๆอ่ะ ให้ตัดตั้งแต่ตอนต้นเล็กๆเลย อย่าปล่อยให้มันโตนะคะ ถ้าโตแล้วน่ะรากเขาจะชอนชัยตรงไหนแตกซอกเล็กซอกน้อยเขาจะแตกไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เตือนเพื่อนๆเลยเนี่ยค่ะ เขาพยายามแทรกตัวเข้าไปใต้ ใต้ซอกปูนบ้านยายจ๋านะคะ เนี่ย ซอกปูนที่แตกเนี่ยค่ะ ดึงไม่ออกเลยยายจ๋าไม่ได้มาดูนานนะคะ ตรงเนี้ยก็คือ ไม่ได้มาดูแบบ หลายเดือนมากแล้วว่าไม่ได้เดินเข้าซอกซอยข้างบ้านเลย ครีมก็ไม่ค่อยคม เดี๋ยวยายจ๋าตัดออกก่อน นะคะ ถ้าเจอตอนที่เขายังเล็กๆอ่ะให้รีบถอนอย่าปล่อยให้เขาต้นโตนะคะ ถ้าโตแล้วแบบรากเขาจะใหญ่โคนเขาก็จะใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมใหญ่ยายจ๋าพยายามจะเอามีดเนี่ยค่ะสับสับสับตรงเนี้ยนะคะเดี๋ยวยายจ๋ามาพาพาดูนะคะ ก็ มาพาเพื่อนๆดูไว้ว่า การที่ปล่อยให้เขาโตอ่ะมันจะทำความเสียหายให้กับบ้านเรา แล้วก็ตามซอกเล็กๆน้อยๆแถวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยรากเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยเขาเขาจะแทรกตัวลงไปใต้ใต้พื้นบ้านเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ทำให้พื้นตรงนี้ค่ะ เป็นรอยร้าวแตกเนี่ยค่ะเนี่ยรากฝอยเล็กๆเขาเนี่ยค่ะเขาจะพยายามหากิน หากินตามซอก แล้วเขาก็จะแทรกตัวลงไปคือเขาตายยากมากค่ะไม่ต้องรดน้ำก็ไม่ตายนะคะพวกกาฝากเนี่ยค่ะ อันนี้ยายจ๋าจะใช้มีดนะคะเซาะตรงเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ายายจ๋าจะเอาออกแบบได้แค่ไหนนะคะ เพราะว่ารากเขาเขาฝังแน่นมากค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ดึงไม่ออกยายจ๋าพยายามเอามีดสับสับสับแต่มันสับไม่ค่อยถนัดค่ะมันติดกำแพงบ้านแล้วก็ติดเสาบ้านตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพยายามค่ะได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ เดี๋ยวยายจ๋ามาทำดูก่อนนะคะ เนี่ยยายจ๋าทำให้ดูว่ายายจ๋าทำยังไง พยายามเอาออกให้มันหมดค่ะ ไม่ให้เขางอกออกมาใหม่ เนี่ยก็พยายามจะสับๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าบ้านใครมีเจอต้นเล็กๆต้นน้อยๆนะคะเพิ่งแตกออกมานะให้ถอนออกเลยอย่าปล่อยให้มันต้นโตอันนี้ย่าจ๋าไม่ได้มาดูนานแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนี้ย่าจ๋าจะเดิน นี่ค่ะย่าจ๋าก็ดึงตัดตัดตัดเอามีดฟันฟันฟันตรงนี้ค่ะแฟะแฟะแฟะแล้วก็ดึงก็ติดหักออกมาเลยนะคะ ก็จะมีรากเขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวย่าจ๋าจะคอยมาดูเรื่อยๆว่าเขาจะยังงอกออกมาไหมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามา ช่วยเตือนเพื่อนๆนะคะว่าถ้ามีรากไม้ต้นไม้เล็กๆขึ้นตามซอกปูนแตกตามซอกบ้านเราเนี่ยค่ะให้ถอนทิ้งตอนเล็กๆเลยนะคะ